คืนหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาลึกของอเมริกาใต้ เมื่อดวงจันทร์เต็มดวงปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า เสียงของลมพัดผ่านใบไม้ในป่าทึบราวกับธรรมชาติเตรียมพร้อมสำหรับบางสิ่งที่น่ากลัว และบางสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจเข้าใจ ชาวบ้านเล่าขานกันถึงตำนานที่ซ่อนอยู่ในความมืด ชูปาคาบรา สัตว์ประหลาดในตำนานที่ไม่มีผู้ใดเคยพบเห็นตัวตนจริง แต่มันเคลื่อนไหวอยู่ที่ไหนสักแห่ง จู่โจมเหยื่อเงียบๆ และทิ้งไว้เพียงร่างไร้วิญญาณ เหยื่อของมันถูกพบทุกครั้งในสภาพที่แปลกประหลาด สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านจะมีรอยเจาะเล็กๆที่คอแต่ไม่เหลือเลือดในร่างเลย ไม่มีเสียง ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ทุกอย่างดูราวกับเป็นงานของบางสิ่งที่มีความสามารถเหนือธรรมชาติ เรื่องเล่าของชาวบ้านจากเปอร์โตริโกถึงเม็กซิโกล้วนพูดถึงสิ่งเดียวกัน บางสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าบางสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าชูปาคาบรา ผู้ล่าในยามค่ำคืน ที่ไม่เคยมีใครเห็นตัวเต็มๆแต่ทุกคนรู้ว่ามันอยู่ที่นั่นคำอธิบายเกี่ยวกับชูปาคาบรานั้นแตกต่างกันไป บางคนบอกว่ามันเหมือนสุนัขที่มีขนร่วง บางคนบอกว่ามันเป็นสัตว์เลื้อยคลานมีดวงตาสีแดงส่องประกาย ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่ทุกคนรู้ว่ามันน่ากลัว มันคือผู้ล่า ทุกค่ำคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวงมันจะออกล่าชาวบ้านบางคนอ้างว่าได้ยินเสียงฝีเท้าที่รวดเร็วบางคนกล่าวว่ามันมาเงียบเชียบเหมือนเงา และเมื่อรุ่งเช้ามาถึงเหยื่อของมันก็จะเหลือเพียงร่างที่ว่างเปล่า ชูปาคาบรามันเป็นเรื่องจริงหรือแค่ตำนาน ไม่มีใครรู้คำตอบ แต่เมื่อในยามค่ำคืนที่เงียบสงัดสายลมเย็นพัดผ่าน มันอาจอยู่ที่ไหนสักแห่ง รอคอยเหยื่อรายต่อไปของมันอยู่ จงระวังตัวให้ดีเพราะในความมืดมิดนั้นคุณอาจไม่ใช่คนเดียวที่อยู่ที่นั่น ชูปาคาบราเป็นแค่เรื่องเล่าที่น่าขนลุก หรือว่ามันเป็นความจริงที่น่าสะพรึง ขอบคุณที่รับชมเงาลับแห่งราตรี Beliefs in Reality อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับและสยองขวัญครั้งต่อไป และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้สัมผัสความลึกลับไปพร้อมๆกันแล้วคุณจะไม่พลาดทุกความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของราตรี แล้วพบกันในความมืดของราตรีครั้งต่อไป